สวัสดีค่ะหญิงหญิง ฉันถึงแล้วค่ะ ถึงจังหวัด Gunma Kusatu Onsen แล้วนะคะ จังหวัดกุมมะ พอมาถึงก็เห็นหิมะ อากาศหนาวหนาว อากาศ-6 องศาค่ะ ถึงออนเซ็นแล้ว ก็จะถ่ายบริเวณให้เบิ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่แช่น้ำร้อนออนเซ็น ข้อยก็ยืนตรงนี้ล่ะเด้อ บรรยากาศหนาว แต่ก็งามงาม เข้ามาข้างในแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เขียนภาษาอ่านไม่ออก แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สิพาเข้าไปข้างในเด้อ เปิดประตูให้เพื่อนๆเข้าไปนำ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ มืดตึ๊บเลย มาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 เกือบตี 3 แล้ว บ่มีผู้ใดอาบ เพราะว่าเขากำลังนอนอยู่เนาะ เฮาก็มาหลอยอาบน้ำ ขออนุญาตอาบน้ำหน่อยนะคะ มีตะกร้าใส่เสื้อผ้าให้นำค่ะ หญิงหญิง สะอาดสะอ้านนะคะ ก่อนจะแช่น้ำร้อนออนเซ็นต้องถอดเสื้อผ้าให้หมดทุกชิ้นนะคะ หญิงหญิง แล้วก็ถ้าหากผมยาวก็ต้องรัดผมให้เรียบร้อยนะคะ เปิดมาแล้วค่ะ เข้าไปชมเลยค่ะ ข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้โห สวยมาก กว้างขวาง สะอาดสะอ้าน คงจะร้อนมากเลย อาบได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นที่แช่น้ำร้อนออนเซ็นนะคะ ตรงนี้จะร้อนนัมเบอร์วันเลยค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 45 46 47 องศาค่ะ ข้อยสิลงได้บ่น้อ บัดทีนี้ สิบ่หดเบิดบ่เนาะ ก่อนจะแช่น้ำร้อนออนเซ็นต้องทำความสะอาดร่างกายก่อนค่ะ แล้วก็ร้อนแบบนี้ ต้องเอาน้ำร้อนราดโตหลายๆครั้งนะคะ เพื่อจะให้ร่างกายของเฮาปรับความร้อนไปในตัวด้วยค่ะ ฝากกดติดตามให้สโหนสาวไทยในญี่ปุ่นด้วยนะคะ